สวัสดีครับช่างแบงค์กล่องซิ่งครับช่างแบงค์34ครับ หน้าตาหล่อๆอีกแล้วครับวีโก้แชมป์ตัวนี้เป็น Prerunner นะครับเครื่อง 2005 VN Turbo นะครับ มีอินเตอร์อยู่ข้างบนนะฮะ ลงแม็กลายสวยๆมาเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะครับน่าจะแม็กขอบ 20 ได้อยู่นะครับ หนักๆหน่วงๆครับวันนี้มาจัดกล่องใบสวยๆเลยครับ DFAST MegaForce นะครับ DFAST MegaForce นะครับจูนโดยช่างแบงค์34นะครับ ก็ ฟังก์ชันเขาก็ครบเหมือนเดิมนะครับดันรางยกหัวฉีดคันเร่งไฟฟ้าปลดล็อกความเร็วปลายนะครับเบิ้ลตัดได้นะครับมีโหมด1โหมด2ให้เลือกนะครับมาดูเบิ้ลตัดกันนะครับ นะครับแล้วก็ตอนนี้ผมต่อสวิตช์ล็อกรอบออกตัวไว้ตรงนี้ เท่ๆเลยตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นไง นะครับล็อกที่ 3,500 รอบนะครับมาดูกันครับ กลับมาปลดเหมือนเดิมนะครับ นี้มาดูควันด้านหลังกันว่าระเบิดตัดเป็นยังไงครับพี่เบิ้ลให้ผมหน่อยครับ เจ้าของรถอยู่ที่นิคม34ฮะมาดูกันครับ นี่ครับตัดสะใจครับวีโก้แชมป์ครับมาได้ครับกับ DFAST MegaForce นะครับ จบในใบเดียวนะครับ ใบรวมจบในใบเดียวจริงๆครับ DFAST MegaForce ครับ ไฟไม่มีโชว์ครับวีโก้แชมป์ไทยรางไฟฟ้าครับ